เมื่อไฟมาทำงานที่ร้านสะดวกซื้อ เขาได้รู้จากเพื่อนร่วมงาน ว่ามีคนถูกฆ่า ห่างออกไปไม่ไกล จากร้านที่เขาทำงาน ทำให้เขาคิดถึงลุงอุ่น ที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อวาน ลุงอุ่น จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหม มันเกี่ยวกับลุงอุ่นที่พยายามจะเตือนเขาหรือเปล่า ให้ระวังตัว ไฟคิดแล้วคิดอีก ทุกอย่างมันดูสอดคล้องกันไปหมดแต่เขาไม่เชื่อว่าลุงอุ่นจะฆ่าใครได้ ไฟออกจากร้านสะดวกซื้อเขาลาออก ถึงเขาจะไม่เชื่อแต่เพื่อความสบายใจเขาก็ไม่อยากทำงานที่นั่นแล้ว เมื่อเขากลับมาที่ห้องก็เจอกับลุงอุ่น คุณหนูลาออกแล้วจริงๆเหรอครับ ครับลุง ดีแล้วครับคุณหนู คุณพ่อจะได้ไม่บังคับคุณหนู นี่พ่อจะบังคับอะไรผม คุณท่าน บอกมาสิครับลุง คุณพ่อจะให้คุณหนูแต่งงานครับ อะไรนะ เขามีสิทธิ์อะไรมาบังคับผม คุณหนู คุณพ่อไม่ได้บังคับหรอกครับ คือท่านหวังดี หวังดีเหรอ เขาไม่คิดจะดูแลผมด้วยซ้ำ ถ้าเขาไม่อยากดูแลผม ผมก็ดูแลตัวเองได้เขาไม่มีสิทธิ์มาบังคับผม ต่อไปผมจะดูแลตัวเอง ลุงไปบอกเขาด้วย คุณหนู อยู่ๆก็จะให้เขาแต่งงานเหมือนผลักไสให้เขาไปอยู่กับคนอื่น แล้วมันต่างอะไรกับที่เขาจะดูแลตัวเอง แม้ตอนลุงอุ่นกลับไปก็ยังขอร้องว่าเขาอย่าออกไปไหน เขารับรู้ได้ถึงความห่วงใย ที่ลุงมี แต่เขาจะอยู่เฉยๆได้ยังไง เพราะเขาไม่อยากตกอยู่ใต้อำนาจของพ่อ เมื่อกำลังหาทางออกให้ตัวเอง ทางออกก็มาพอดี เลติโนมาพบเขา เข้ามาก่อนสิ นี่ฉันหูฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย ที่ถูกเชิญเข้าห้อง จะเข้าหรือไม่เข้า เข้าสิ เลติโนซื้อของฝากมาเหมือนเคย ล้วนแล้วแต่เป็นอาหาร คิดว่าจะไม่อยู่ซะอีก ตอนแรกก็ไม่อยู่หรอกเพิ่งจะกลับมา ฉันอยากทำงาน พูดอย่างนี้ก็แสดงว่าจะให้ฉันช่วย ใช่ ฉันอยากพึ่งตัวเองให้มากที่สุด แต่ตอนนี้ก็กำลังพึ่งฉัน จะช่วยหรือไม่ช่วย ไม่ช่วยก็ไม่ต้องมาพูด ช่วยสิ งานไม่ยากหรอก งานสบาย ถ้าเป็นเมียเช่าฉันไม่เอาหรอกนะ แม่ใครจะคิดแบบนั้นได้ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เคยคิด จริงจังหน่อยได้ไหม แล้วอยากทำงานแบบไหนล่ะ งานสบายๆ เงินเยอะๆ ได้สิ งั้นไปกันเลย เลดิโน่แค่อยากจะแกล้งไฟ ใครจะไปคิดว่าไฟตกลงจะทำงานที่นั่น มันเป็นผับของเพื่อนเขาเอง เพราะไฟเล่นดนตรีเป็น แถมเล่นได้ทุกอย่าง ไฟไปเตรียมตัวเพื่อเล่นแทนนักดนตรีที่ขาดวันนี้เลย ทำให้เลดิโน่ไม่ชอบใจนัก มองเพื่อนที่เป็นเจ้าของผับ สุดยอดเลย แกไปหามาจากไหนวะ ทั้งน่ารัก แล้วก็เก่งด้วย แกยังไม่รู้เลยว่าไฟเล่นได้อย่างที่พูดหรือเปล่า ไม่เป็นไรนี่ พ่อถึงยังไง ฉันก็รับน้องเขาแล้ว นี่แกดูหวงหวงนะ ไม่ได้หวงแต่ห่วง ไฟก็เหมือนน้อง เออ แกไม่ต้องห่วง ฉันจะช่วยดูแลไฟเอง ดูแลเป็นอย่างดีด้วย แต่ว่าไฟมีแฟนหรือยัง ถามทำไมวะ อ้าว ก็อยากรู้ไงวะ เพราะถ้าน้องมันยังไม่มีแฟน จะได้ไม่มีเรื่องหึงหวง ยังไม่มีมั้ง ทำไมต้องมั้งด้วยวะ แล้วทำไมแกต้องสงสัยมากจัง เออ แล้วนี่แกจะอยู่ต่อ หรือว่าจะกลับเลย อยู่สิวะ อยากกินเหล้า เออ งั้นไปห้อง VIP กัน ไม่เป็นไร ฉันนั่งตรงนี้แหละ จะได้ดูไฟเล่นดนตรีด้วย อ๋อ ที่แท้ไม่ได้อยากมาดื่มเหล้า อยากมาเฝ้าน้อง ว่างั้นเถอะ แกจะคิดยังไงก็ช่างแก แต่ตอนนี้รีบสั่งเหล้ามาให้ฉันเลย ได้ครับ คุณชาย ไฟขึ้นไปเล่นกีตาร์ น้องเล่นได้จริง มันดูมีเสน่ห์ จนเขาละสายตาไม่ได้ เวก็เหมือนกัน เพื่อนของเขาถึงกับชมไม่หยุดปาก น้องมันเล่นดีจริงๆ งั้นแกก็ให้น้องมันเล่นอาทิตย์ละ2 วัน เฮ้ยได้ไงวะ แบบนี้ต้องทุกวัน เผลอๆจะดึงลูกค้าได้มากกว่านักร้องอีกฉันว่า ไม่ได้ ฉันบอกว่า2 วันก็2 วันสิวะ เออก็ได้ ถ้างั้น ฉันจะได้ถามน้องมันด้วยว่าสะดวกวันไหน ไม่ต้องถาม เอาที่ฉันสะดวก ไฟก็สะดวกเหมือนกัน อ๋อ ไม่ต้องมาเออมาอะ ไม่งั้นฉันจะให้ไฟ ไปทำงานที่อื่น โอเคเพื่อน ทำไมโหดจังวะ เลนหงุดหงิดน้องเด่นกว่านักร้องจริง แถมได้รางวัลเยอะกว่าด้วย แค่วันแรก น้องยังเป็นที่สนใจของลูกค้ามากขนาดนี้ ถ้าวันต่อๆไปล่ะ เขาไม่อยากคิด แกไปตามไฟให้ลงมาจากเวทีได้แล้ว เฮ้ย อะไรกันวะ กำลังดีเลย แต่ไม่ใช่วันนี้ ฉันเพิ่งพาน้องมันมา เออ จริงด้วยวะ ขอโทษทีเพื่อน เดี๋ยวฉันจะไปจัดการให้เดี๋ยวนี้ เมื่อไฟลงมาจากเวทีก็มาหาเลดิโน เพื่อขอบคุณเขา ก็ตั้งใจจะเลี้ยงเหล้า แต่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นอะไร เพราะดูหงุดหงิด ตลอดเวลา ฉันไม่เป็นไร แค่อยากจะกลับ ที่นี่น่าสนุกจะตาย ไหนๆนายก็พาฉันมาแล้วอ่ะ ฉันขอดื่มให้เมานะ วันนี้ฉันมีเงิน มีเงินแล้วไง ก็แค่วันนี้ แต่วันนี้ฉันก็มีเงินเลี้ยงนาย คิดว่าพรุ่งนี้จะได้เหมือนวันนี้เหรอ แน่นอน งั้นก็ตามใจ ใครจะไปคิดว่าไฟกินจนเมาจริงๆ จนเลดิโน่ต้องแบกกลับ พอเขาพาน้องไปที่เตียง น้องก็ดึงแขนเขาไว้ ไม่ให้เขาไป เขาตัดสินใจอยู่พักใหญ่ ก่อนที่จะถูกดึง จนตัวล้มทับ ร่างเล็กที่นอนอยู่บนเตียง ไฟทำอะไรเนี่ย ปล่อย ไม่ ไม่ปล่อย นายหล่อมากเลยนะ รู้ไหม รู้ไหมว่ากำลังเล่นกับใคร รู้สิ เล่นกับไฟไงล่ะนี่เตือนแล้วนะ ยั่วเขายังไม่พอ แถมยังกอดเขาไม่ยอมปล่อย คนที่มีความอดทนน้อยอย่างเขา มีเหรอจะทนไหว คืนนั้นเขามีอะไรกับไฟ เช้าของวันรุ่งขึ้น ไฟจำได้ทุกอย่างว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง รวมถึงที่เขาหลับนอนกับเลดิโน มันดันจำได้หมดทั้งๆที่เขาก็เมามาก ไม่คิดเลยว่าเขาจะเสียท่าเลดิโนจนได้ เขาดันตัวลุกขึ้น ร่างกายปราศจากเสื้อผ้า มีเพียงผ้าห่มผืนเดียว ที่คลุมตัวเขาอยู่เมื่อครู่ เลดิโนไปแล้วตั้งแต่เมื่อเช้า ได้แต่ทิ้งข้อความไว้ว่าตอนเย็นจะกลับมา ไฟกุมขมับด้วยความเครียด มันมาถึงขั้นนี้แล้ว เลดิโนคงไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ ยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด เขาสะบัดความคิดเรื่องเลดิโนออกไป เพราะยังไงมันต้องมีทางออก เขาจะไม่ยอมให้เลดิโนมากอดติดหนึบอยู่กับเขาหรอก เลดิโนดูอารมณ์ดี ทำให้แม้แต่เลขาจูนยังแปลกใจ ขนาดวันนี้มีประชุมทั้งวัน เลดิโน่ยังไม่บ่นสักคำ จัดการเรื่องการประชุมให้เรียบร้อย จะยกเลิกก็ได้นะครับ ยกเลิกทำไม ฉันต้องการให้เสร็จเร็วที่สุด ตอนเย็นฉันมีนัดสำคัญด้วย เตรียมดอกไม้ไว้ฉัน ดอกไม้ เจ้านายจะเอาไปให้ใครครับ ให้คนพิเศษ เอาเป็นดอกกุหลาบสีแดง ดอกใหญ่ๆ ช่อใหญ่ๆด้วย ครับเจ้านาย นอกจากดอกกุหลาบแล้วควรมีอะไรอีก แหวนไงครับเจ้านาย งั้นจัดการได้ที ครับ แต่ว่าต้องขนาดไหนครับ ขนาดของแหวน ไม่รู้ อ้าว ก็กะกะเอาแล้วกัน คนพิเศษของฉัน สูงใหญ่กว่าเลขาจูนนิดนึง ครับนาย จะมีผู้หญิงที่ไหนสูงกว่าเขาอีก เพราะเขาก็สูง170มันมีผู้หญิงที่สูงกว่าเขาด้วยเหรอเนี่ย มีแต่สอนรักเท่านั้นที่รู้ เพราะเขาเป็นคนขับรถของเลดิโน ปกติเขาจะไม่ค่อยพูด ถ้าเจ้านายไม่ถาม กับคนอื่นๆก็เหมือนกัน เลขาจูน เลยเรียบๆเคียงถามสอนรัก แต่ไม่ได้คำตอบอะไร หวังว่าจะได้ข้อมูลเพื่อมาเลือกแหวนบ้าง ก็เลยไม่มี สอนรักไม่ใช่แค่คนขับรถ แต่ทำทุกอย่างแทนเลดิโนได้ มีความสามารถ และเก่งกว่าเลขาจูน ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นเลขามาก่อน จนกระทั่งมีเลขาจูนเข้ามา เลขาจูนถอนหายใจแรงมาก ก่อนที่จะถามคำถามอีกคำเดียว ว่าคนพิเศษของเจ้านาย ขาวหรือดำ เป็นคำถามที่ตอบไม่ง่าย ถ้าไม่ตอบเขาจะถือว่ากวน คำตอบที่ได้ก็คือขาว เขาคิดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ฉันไปได้หรือยัง นายอยู่นี่แหละ เดี๋ยวฉันไปเอง ห้ามไปไหนนะ ฉันรู้นะ ฉันรู้หน้าที่ พอเลขาจูนออกไป สมรักก็โทรหาไฟ ไฟตกใจมาก พอไม่รู้ว่าใครเป็นคนโทรมา พอรู้ว่าเป็นลูกน้องของเลดิโน่ก็ยิ่งตกใจ นายรู้เบอร์ฉันได้ยังไง เมื่อคืนนี้ครับ เจ้านายให้เบอร์ผมไว้ หมอนั่นยุ่งกับโทรศัพท์ฉันเหรอเนี่ย เจ้านายให้ผมโทรเช็คว่าคุณไฟเป็นยังไงบ้างล่ะครับ ฉันจะเป็นอะไร ฉันไม่เป็นอะไร งั้นก็ดีแล้วครับ ผมจะได้รายงานเจ้านาย ทำไมต้องรายงานเขาด้วย เจ้านายสั่งนะครับ พอพูดจบ สอนรักก็วางสาย ไฟถึงกับจี๊ด เลดิโน่เกาะติดไม่ยอมปล่อยจริง เขาจะทำยังไงดี คุณหนูทำอะไรอยู่ครับ ลุงอุ่น เป็นเพราะเขามีกุญแจห้อง และเห็นว่าห้องมันเงียบๆ คิดว่าไฟคงหลับพักผ่อนอยู่ เลยถือวิสาสะเข้ามา ขอโทษนะครับคุณหนูที่ทำให้คุณหนูตกใจ เมื่อคืนนี้คุณหนูหายไปไหนมาครับ นี่ลุงอุ่น มาหาฉันที่ห้องเหรอ ครับ คุณหนูหายไปเกือบทั้งคืน จนผม เกือบจะบอกคุณพ่อแล้ว นี่ลุงบอกเขาเหรอ ไม่ได้บอกหรอกครับ แต่เมื่อคืนนี้คุณหนูกลับมาตอนไหนครับ เที่ยงคืน คุณหนูไปกับใครมาครับ ไปกับเลดิโน่ ที่แท้ก็เป็นเขาเองมิน่าล่ะ ผมถึงตามหาคุณหนูไม่เจอ นี่ลุงตามหาผมด้วยเหรอ ครับ คุณหนูไปไหนไม่รู้ ลุงก็เป็นห่วง คุณพ่อก็เป็นห่วง ผมโตแล้วนะครับ ผมดูแลตัวเองได้ ผมรู้ครับคุณหนู แต่ที่คุณหนูไปกับคุณเลดิโน่นั้น ผมก็ว่าเขาไว้ใจไม่ได้นะครับ แต่ผมก็กลับมาแล้วไงครับ ลุงอย่าห่วงเลย